ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเริ่มจากการ รีดขอบนะครับ ผ้ากาวที่เราใช้เป็นผ้ากาวสาลูบางๆนะครับเพื่อนๆ เราจะไม่ค่อยใช้ผ้ากาวที่หนามากนะครับ หลังจากนั้นเราจะกุ้นขอบในด้วยผ้าซับในสูตรนะครับเพื่อนๆ ถ้าผ้า ขอบเขาใหญ่นะครับ เราก็จะรีดพับเอาเลย แต่ตรงนี้เขาไม่ใหญ่พอนะครับ เราก็เลยจะกุ้นด้านในนะครับ ซิปที่ใช้เป็น วาย เค เค นะครับเพื่อนๆ ฝั่งแรกที่เราเข้าเราจะเข้าห่างจากจุดที่เขาต่อผ้านิดหน่อยนะครับ เพราะตรงนั้นจะหนานะครับ อีกหน่อยจะมีปัญหาทำให้ซิปแตกนะครับเพื่อนๆ มาร์กจุดเรียบร้อยแล้วก็เข้าซิปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรา อี พี นี้คงได้แค่นี้นะครับ ครับรูดซิปขึ้นลายตรงกันนะครับ แต่บางจุดก็อาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะเขามีการต่อผ้านะครับเพื่อนๆ ตรงที่ต่อผ้าอาจจะทำให้ซิปแตกนะครับเพื่อนๆ